สนามสเตเดียม เก้าเจ็ดสี่ ที่ถูกสร้างขึ้นมาเป็นหนึ่งในสนามหลักทั้ง แปด สนาม เพื่อใช้ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นั้นเป็นเจ้าภาพ โดยล่าสุดหลังจากจบเกมที่บราซิลสามารถเอาชนะเกาหลีใต้ไปแบบขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่งในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย เมื่อค่ำคืนของวันจันทร์ที่ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมา ก็จะเป็นครั้งสุดท้ายที่สนามสเตเดียม เก้าเจ็ดสี่ จะถูกใช้งาน โดยฝ่ายการจัดการแข่งขันได้ออกมายืนยันว่า พร้อมที่จะรื้อถอนสนามแห่งนี้ตามแผนกำหนดการเอาไว้ตั้งแต่ต้นหลังจากที่ถูกสร้างขึ้นมาเพียงเพื่อใช้เป็นสนามในการจัดแข่งฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง เพียงแค่ เจ็ด เกมเท่านั้น ทางนี้สเตเดียม เก้าเจ็ดสี่ มีความจุจำนวน สี่หมื่น ที่นั่ง ตั้งอยู่ที่บริเวณท่าเรือของเมืองรัสอาบูดาบุสในกรุงโดฮาประเทศกาตาร์ ซึ่งถูกสร้างขึ้นด้วยตู้คอนเทนเนอร์จำนวน เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ตู้ เพื่อแสดงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์การเดินเรือ อันเป็นมรดกทางอุตสาหกรรมของประเทศกาตาร์นั่นเอง